ไหนเอามาเปิดให้ดูดิ
อะไร
เปิดตรงนู้นอะ
เปิดของผู้หญิง
อันนี้มันหายยัง
ฮะ
แผลเผลออะ
ยังไม่ค่อยดีมันยังเลือดข้างยังอะไรอยู่
อุ้ยน่ากลัว
เปิดของเด็กมันจะน่ากลัวอะไรแม่ น่ารักไหม ดูดิ แม่ดูดิ
มันแปลกปะความรู้สึกมึงแปลกปะ
มันแปลก
แบบอยู่ดีๆ
เห็นปะมีเม็ดมีอะไรด้วยแล้วก็บอกคือของหนูหมอ
มันยังบวมเนาะ
ไม่มีอะไรใช่ ดูดิ
น่ากลัววะ
เสียว
ทำไมมันสวดออกมาอย่างนั้นนะ
ก็อันนี้มันคือเม็ดไงแม่เม็ดมีสี่แล้วก็นี่ก็เป็นรูใช่ของหนูจะทำแบบว่าหมอเนี่ยไม่ต้องแยงโมไม่ต้องอะไรแต่ก็มันจะยุบอีกทีก็จะสวยเห็นปะของผู้หญิงก็แบบนี้แหละแม่ลงมาเรียนดิ
เฮ้ยเอาทุเรศน่ากลัวมาก
เร็ว เรียนให้ลูกหน่อย
ของอีโมมันอ้วนเนาะของมึงมันแหลมๆ
ใช่หนูอ่ะหนูเป็นคนตัวเล็กไงของหนูมันจะแบบว่าชะนีจริงของหนูคือเยโมอ่ะคือชะนีที่ผ่านผู้ชายมาเยอะ เห็นไหมล่ะล่ะล่ะแล้วดูดิดูรูดิมันโอ๊ย
เหมือนของวัวเลยอ่ะ
ไม่บวนบวน เฮ้ยเนี่ยหนูเบื่อการเป็นชะนีจริงมากเลยพี่มิกอยากให้ดูแลแข็งยี่มิกหลีแข็ง แม่แล้วรู้ต่างอย่างนี้ได้ยังไง
สาบานตรงนี้นะ ถ้าใครอยากเห็นเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ไม่เหมือนจิ๋มเหมือนแผลโดนฟัน
ไม่ใช่อย่าพูดอย่างนั้นน่าเกลียด
เหมือนแผลสดอะ
ไม่มันยังสดอยู่มันยังมีความเลือดข้างเลือดอะไรอยู่เพราะหนูแปรง